สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์สกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกนะครับ ประจำวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าคืนนี้จะมีคู่ทีเด็ดคู่ไหนกันเลยกันนะครับ ครับสำหรับคู่ทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะฮะ ในรอบตีสองนะครับ ในลีกฮอลแลนด์จูบิเลลีกนะฮะ ของลีกประเทศฮอลแลนด์นะครับ เอฟ ซี ไอโอเฟนนะครับ แล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเยาวชนนะครับ ทั้งสองทีมนี้ก็อันดับก็ถือว่าไกลกันเลยทีเดียวนะฮะ อันดับที่หกเจออันดับที่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบสองคะแนนเจอยี่สิบแปดคะแนนนะฮะ โอ เอฟ ซี ไอโอเฟนก็คะแนนมาดีเหลือเกินนะครับ ไปดูสถิตินะครับ สถิติทั้งสองทีมนี้เจอกันนะฮะ โอ้โห เอาเป็นสามนัดล่าสุดดีกว่านะฮะ มีสกอร์ในครึ่งแรกแค่สองนัดนะครับ สองลูก สองลูก แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยฮะ สกอร์ทั้ง จบดินที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ อู้เสมอสองนัดล่าสุดเลยนะครับ สองสอง หนึ่งหนึ่ง นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเป็น เอ่อ สังเกตนะฮะ ว่าถ้าไม่มีสกอร์ในครึ่งแรก ก็จะมีสกอร์ในครึ่งหลังสองลูกเนี้ย แบบนี้ก็น่าลุ้นนะฮะ ถ้าเป็นแบบเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ถือว่าสองลูกในครึ่งหลังถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีเนี่ยต้องแบบ มีสกอร์ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเลย น่าจะดูดีนะฮะ เพื่อความสนุกในการเชียร์นะฮะ สำหรับคู่นี้ นะครับ ฟอร์มล่าสุดของเขาเองก็ เอฟ ซี ไฮโอเฟนนี่ก็ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเนี่ยนะ มีแพ้สองนัด ชนะเฉือนชนะ เอส ซี เทลสตาร์แค่ หนึ่งศูนย์ เองนะครับ ก็ฟอร์มยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะฮะ อันดับคะแนนก็ดีกว่านะฮะ โอ้ แต่ว่าฟอร์มของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเองก็แพ้เหมือนกัน แพ้หนึ่งแพ้สอง ชนะสี่สอง ตั้งแต่เดือนสองนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ มีสกอร์ในครึ่งแรกสามลูกสามลูกหนึ่งลูกนะฮะ โอ้ อันนี้ เอฟ ซี ไฮโดรเฟนก็ไม่ค่อยมีประตูเลยนะครับ ผม อาจจะมองว่าคู่นี้เนี่ยครึ่งแรกเนี่ยน่าจะไปทาง ดูดูเชิงกันก่อนนะครับ อาจจะมีสกอร์ในครึ่งหลังเหมือนเหมือน เอ่อนัดล่าสุดที่เคยเจอกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลัวแบบเนี้ยกลัวจะเป็นแบบว่าศูนย์ศูนย์แล้วไปใส่กันในครึ่งหลัง สองลูกหรือสามลูกอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยนี้ดูจากสถิติก่อนนะครับไปที่ต่อกันที่ราคานะครับ ราคาเนี่ย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นี่จะไปทางฝั่งของ เจ้าบ้านนะครับ เอฟ บี ไอ โอ ไอโฮเฟนเนี่ย หนึ่งจุดแปดห้า แล้วก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ฝั่งทีมเยือนนะครับ ที่เป็นทีมรองอย่าง แจ็คอัมสเตอร์ดัมเนี่ย โอ้ยวันนี้มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับ เพราะว่าราคาต่อตอนนี้นะฮะจากควบนะครับไหลขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับหรือครึ่งลูกเองนะฮะราคาน้ำก็ สวยๆเลยนะครับสีเขียวๆแล้วก็ สีแดงเนี่ยไหลขึ้นอีกต่างหากนะฮะถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้า ราคาสีแดงและไหลขึ้นนะครับส่วนสีเขียวไหลลงแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ มีโอกาสที่จะเฉือนชนะเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ และก็ส่วนในต่อในครึ่งแรกก็ต่อกันควบเหมือนเดิม อ่ามาทางฝั่งสีน้ำเงินมีโอกาสเสมอนะฮะเนี่ยนี่ไง นี่ไงฮะไหลขึ้นซะเยอะเลยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกอะไรพวกนี้เนี่ย โอ้น่าจะออกเสมอนะครับครึ่งแรกเนี่ยอืม อาจจะเสมอศูนย์ศูนย์หรือหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าดูจากสถิติแล้ว น่าจะไปทางศูนย์ศูนย์ซะส่วนใหญ่นะครับ <laughs> น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์ศูนย์ในครึ่งแรกนะฮะถ้าจะมีหลุดมานี่น่าจะเป็นหนึ่งลูกนะครับ อ่า ส่วนสูงต่ำเต็มเกมนะครับ เอ่อเปิดมาที่สามลูกนะฮะสามลูกเนี่ยโอ้ราคาสามลูกเกือบทุกค่ายนะฮะไปดูค่ายของเรนโบว์เนี่ย สองจุดห้า นะครับราคาน้ำ ศูนย์ จุดห้าสาม เนี่ย กับ หนึ่งจุดสามห้า โอ้โหแบบนี้ น่าจะสามลูกนะครับน่าจะเกิด เอ่อสามลูกหรือ หรือหรือหรืออาจจะเป็นสามลูกในครึ่งหลังนะครับหรืออาจจะสองลูกนะฮะ แต่ว่าน่าจะมีสกอร์อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้น่าจะมีอย่างสกอร์อย่างแน่นอน ไม่ครึ่งแรกก็ครึ่งหลังและอ่าน่าน่าจะไม่จบศูนย์ศูนย์นะครับเพราะว่าไปดูที่ของสถิตินะครับเดี๋ยวกลับมาที่สถิติอีกครั้งนะฮะ มีนัดไหนที่จบศูนย์ศูนย์ไหมเนี่ย อ๋อไม่มีนะฮะไม่มี นะมีแต่สกอร์หนึ่ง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 อู้หนึ่งหนึ่งเยอะนะครับสองหนึ่งหนึ่งสามนัดเลยนะฮะ สองสองหนึ่งนัดโอ้กลัวเสมอจังเลยคู่นี้นะครับ อ่าแต่ว่าดูจากราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง น่าจะเฉือนชนะแหละน่าจะเป็น สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากราคานะฮะแล้วก็สถิตินะครับสำหรับคู่นี้นะครับ อ๋อ และก็ อ่าสรุปนะครับสรุปว่า คู่นี้มีสกอร์ในครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับ หรืออาจจะเป็นศูนย์ศูนย์กันหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีทำประตูในครึ่งหลังอีกสองหรือสามลูกนะฮะ ถ้าถ้าเป็นตามที่วิเคราะห์นะครับ น่าจะเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี ไอโอเฟนที่ชนะเฉือนชนะที่หนึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ อ่าสรุปว่า อ่าไอโอเฟนได้เปรียบครับวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้พิเศษหน่อยนะฮะอาจจะมีอีกหนึ่งคู่นะครับแถมให้นะฮะ อ่าคู่นี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ในลีกฮอลแลนด์เหมือนกันนะฮะในรอบตีสองนะครับถัดจากคู่เมื่อกี้นะฮะ เอ็น เอ ซี Breda นะครับเจอกับ เอ็ม วี วี Maastricht นะฮะ ทีมอันดับเก้าเจออันดับเจ็ดนะฮะอันนี้อันดับใกล้เคียงกันนะครับสี่สิบคะแนนกับสี่สิบเอ็ดคะแนนโอ้โหแบบนี้ก็ มีการแบบ ต้องแบ่งแต้มกันหรือเปล่าหรือว่า ถ้าทีมใดทีมหนึ่งได้แต้มไปนี่ก็ได้เปรียบเลยนะครับ ส่วนผลงานที่พบกันเนี่ย โอ้โหนี่ฮะราคาสวยๆอีกแล้วนะฮะ สองลูกหนึ่งลูกสองลูกนะครับในครึ่งแรกนะฮะแล้วก็สูงเต็มเวลาสามลูกสามลูกสี่ลูกนะฮะสถิติดีมากเลยนะครับสองทีมนี้เจอกันแต่ว่าอันดับมันอยู่ใกล้เคียงกันเก้ากับเจ็ดเนี่ยแต่ว่าน่าจะสู้กันเต็มที่เพื่อขยัง เพื่อที่จะสามแต้มนั่นเองนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเบด้าเนี่ย ชนะมา สองหนึ่ง สามสอง นะครับแล้วก็แพ้ สี่หนึ่ง อู้สกอร์เยอะมีสกอร์ในครึ่งแรกทั้งสามนัดเลย ส่วนของมาดริดเองเหมือนกันก็ไม่ธรรมดานะฮะ อุ้ยแต่ว่ามาดริดก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะแพ้เนี่ยล่าสุดแหละ ศูนย์หนึ่ง ชนะ สามสอง แพ้นะฮะแพ้อย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่ยัง ฟอร์มก็อยู่ท้ายๆตารางหน่อยก็แพ้สี่ สอง สองสี่เลยนะ ถือว่าก็เอ็มวีมาดริดก็ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อันดับก็ใกล้เคียงกันนะครับไปดูราคาต่อกันดีกว่านะฮะ คู่นี้ต่อกันที่ครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกอ่าแบบนี้นะฮะ อ่าแบบนี้ก็สวยเลยสิครับนี่ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไหลขึ้นสีแดง แล้วก็จาก ศูนย์จุดห้า เนี่ยเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ด้วยนะครับถือว่า เจ้าบ้านนี่มีโอกาส มากเลยวันนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูครึ่งแรกก่อนดีกว่านะครับ ครึ่งแรกก็โอ้ยเจ้าบ้านก็มีโอกาสใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับเนี่ย สีเขียวรอไว้เลยนะครับ ถ้าดูดีๆนะฮะไหลขึ้นถ้าหนึ่งจุดไหลขึ้นเป็นหนึ่งจุดขึ้นไปนี่ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะเป็น เอ่อเจ้าบ้านตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ ส่วนราคาพูนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ โอ้ไกลกันมากเลยดีนะ โอ้ราคาแบบนี้ยังไงก็เจ้าบ้านแล้วครับวันนี้ได้เปรียบแน่นอนถ้าราคาแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ด้วยนะครับ อย่างว่านะฮะมีโอกาสสกอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกน่าจะมีโอกาสเลยเพราะว่า ครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาโอ้ยหนึ่งควบลูกครึ่งเนี่ยโอ้โหมีโอกาสนะฮะ มีโอกาสอาจจะเป็นสองลูกก็ได้นะฮะคู่นี้นะฮะ ไม่หนึ่งก็สองลูกแต่ว่า น่าจะมีหนึ่งลูกก่อนนะฮะวิเคราะห์ ถ้าเป็นราคาสวยๆนี่ต้องเป็นแบบ เอ่อ ต้องเป็นแบบ ราคาลดลงมาช่วงสักสิบนาทีอย่างเงี้ย ราคาเหลือสักหนึ่งลูกเนี่ยน่าจะน่าจะดูสวยกว่านะครับช่วงนั้นแล้วก็ ราคาสูงต่ำเต็มเกมก็จะน่าจะลดลงมาที่ สองจุดห้า น่าจะโอเคนะฮะประมาณสักสิบนาทีหลังจากบอล เริ่มแข่งไปแล้วเนี่ยน่าจะดูดีนะครับช่วงนั้นนะครับ อะไรก็ มันเปิดมาซะส่วนใหญ่เนี่ยบางบางค่ายก็เป็นสามควบนะฮะสามลูกแล้วก็ก็จะมีแค่แลนด์บ็อกที่เป็น สองจุดห้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ยโอ้โหอย่างสวยนะฮะ สามลูกก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนี่ฮะราคา ศูนย์จุดเจ็ดแปด เอ่ออย่างอย่างของเบ็ดสามหกห้าเนี่ยก็เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า เอ่อน่าจะอยู่ที่สามลูกนะครับคู่นี้ดีไม่ดีอาจจะไหลขึ้นเป็นสี่ลูกนะครับเพราะว่ามันมีราคาสามลูกแล้วก็ราคาน้ำเนี่ย เห็นไหมฮะสีเขียวเนี่ยถือว่า แบบนี้ มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ หรืออาจจะใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกเลย หนึ่งถึงสอง ลูกนะฮะแล้วก็มาย้ำสูงอีกในครึ่งหลังอีกนะครับคู่นี้นะฮะ สรุปว่าคู่นี้จากสถิติและก็ ทุกอย่างนะครับ มีสกอร์แน่นอนนะฮะคู่นี้น่าจะมีสกอร์อย่างแน่นอนน่าจะไม่จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ดูจากการวิเคราะห์ กลับไปอีกแล้วกลับไปดูอีกแล้วนะน่าจะไม่จบ ศูนย์ศูนย์ เต็มที่ก็เสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ น่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้เห็นนะฮะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สามนัดเลยนะครับแล้วก็มีสกอร์ ทุกนัดนะครับอ่า เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันในรอบตีสองนะครับ ครับสวัสดีครับ